สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาการลืมรหัสผ่านเข้า เฟสบุ๊ค นะครับ ให้เราลองกรอกรหัสผ่านที่เราพอจำได้นะครับ แล้ว Facebook ก็จะบอกเราเองนะครับ ว่าเรากรอกรหัสผ่านเก่านะครับ ให้เราคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ที่เฟซแนะนำนะครับ โดยการนะครับคลิกเลือกตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ หลังจากหลังจากนั้นให้เราตรวจสอบอีเมลเบอร์โทรของเราให้ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราลืมรหัสผ่านเราไม่ได้ถูกแฮ็กนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ ดูในเรื่องของรหัสนะครับ ที่เป็นรหัสผ่านสำหรับรีเซ็ตรหัสนะครับ ซึ่งเฟซจะส่งมาให้เราทางอีเมล เราก็เอามากรอกในช่องนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ตามขั้นตอน แล้วทีนี้เฟซก็จะให้เรานะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่ เราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ จะต้องไม่ใกล้เคียงกับรหัสผ่านเดิมนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหานะครับ ขึ้นเตือนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ ที่คิดว่าไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็กรอกลงไป แนะนำว่าควรมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กด้วยนะครับหลังจากนั้นกดดำเนินการต่อนะครับ ถึงหน้านี้นะครับ เราสังเกตว่าเราไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ในขณะนี้ได้ อันนี้จะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นให้เราลองอีกครั้งนะครับ ให้เรากลับเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับ ตรวจสอบดูว่ามีรหัสผ่านนะครับ จาก Facebook เนี่ยส่งมาให้เราไหมนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ให้เราลองค้นหาบัญชีของเราดูนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราไม่ถูกแฮ็กนะครับ เราก็กดค้นหาบัญชี อาจจะกรอก username ของเรา อาจจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าอีเมล ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดมีคำเตือนแบบนี้ขึ้นนะครับ เราไม่ต้องทำต่อนะครับ เพราะว่าเราทำไปก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ให้เรารอประมาณหนึ่งวันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเข้ามาดูอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเฟซส่งรหัสสำหรับรีเซ็ตรหัสผ่านให้เราไหมนะครับนะฮะไม่ให้เราก็คือหน้าตาจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เลขเดิมนะครับ เราก็เอามากรอกนะครับ ทีนี้การที่เรากรอกเนี่ยครั้งที่สองนะแนะนำให้เราเปลี่ยนนะครับ จาก w w w นะ w w เนี่ยเป็น M นะครับ ก็คือให้เราเปลี่ยนโหมดเป็น Mobile Mode หลังจากนั้นนะครับก็เอารหัส Reset นะครับ มาวางนะครับ แล้วเราก็สร้างรหัสใหม่นะครับนั้นเวอร์ชันตรงนี้นะครับ ถ้าเราแก้ผ่าน Mobile Version เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถเข้าได้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรารีบไปตั้งค่านะครับ การยืนยันตัวตนนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ต่อไปนะครับก็เข้ามาเลือกตรงในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะฮะและการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ พอถึงในนี้เนื่องจากว่ามันเป็น mobile version นะครับ มันจะดูได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนนะครับจาก M เนี่ยเป็น ดับเบิลยู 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 นะครับ ก็จะเป็นโหมดนะครับเวอร์ชันเดสก์ท็อปปกตินะครับ เราลองอ่านนะฮะแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เฟซแนะนำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่หน้าตาของ Facebook ของเรานะครับ ให้เรานะครับ ถ้ามันขึ้น Error แบบนี้เนาะนะครับ เพจหาไม่เจอก็ให้เราทำซ้ำขั้นตอนเดิมนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อ่ะตรงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราอัปเดตข้อมูลติดต่อของเราชื่อเฟซเนี่ยต้องเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็กดรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ตรวจสอบดูว่ามีใครล็อกอินเข้าใช้ Facebook ของเราผ่านเบราว์เซอร์ต่างๆ ที่เราไม่คุ้นหรือเปล่านะครับตรวจสอบดูให้ดีนะครับ แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนนะครับ ทุกอันเลยนะครับ ถ้ามีคนแอบเข้า Facebook เราเราจะได้รู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ในเรื่องของการดูนะครับว่ามีใครแอบใช้เฟซ Facebook ของเรานะครับ ผ่านมือถือเครื่องไหนหรือว่าผ่านคอมเครื่องไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดใช้แอปยืนยันตัวตนนะครับกรณีนี้นะครับ อาจจะต้องให้เราระบุนะครับ การยืนยันตัวตนด้วยการระบุชื่อเพื่อนนะฮะหรือวิธีการอื่นๆนะครับ ก็ให้เราเลือกตามขั้นตอนเลยนะครับ เลือกระบุภาพนะเลือกชื่อเพื่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ทำไม่ยากนะครับ เราทำเสร็จก็กดดำเนินการต่อนะครับ ตามสเต็ปตามขั้นตอนนะครับ อันนี้ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ ไปเรื่อยๆตามขั้นตอนนะครับ ก็เลือกดูนะครับว่าเพื่อนแต่ละคนนะฮะ อันนี้เราสามารถกดข้ามได้แค่สองคนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นเพื่อนเราในเฟซจริงๆนะครับ เราจะต้องรู้จักนะครับ แล้วก็ต้องจำชื่อนามสกุลเขาได้นะครับ จำชื่อเฟซของเขาได้ด้วยนะครับ อ่าพอผ่านขั้นตอนนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกการยืนยันตัวตนผ่านแอปนะครับ ให้เรา Copy นะครับ คีย์นะครับสำหรับการเชื่อมต่อแอป Google Authenticator กับแอป Face นะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับแอป Google Authenticator ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราเอารหัสนะครับมากรอกนะครับเพื่อเชื่อมต่อนะครับ ในแอปก็จะมีรหัส หก หลักนะครับ แล้วก็เอารหัสจากแอปเนี่ยมากรอกในเว็บไซต์นะครับ หน้าเฟซของเรานะครับ กดการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าผ่านขั้นตอนนี้ หลังจากนั้นให้เรามาดาวน์โหลดรหัสกู้คืนนะครับ ซึ่งรหัสกู้คืนจะมีอยู่ แปด ตัวนะ มีอยู่ สิบ ชุด เราใช้ได้ครั้งละชุดนะครับ อันนี้ให้เราดาวน์โหลดเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ไม่ควรเก็บไว้ในมือถือ เพราะว่าถ้ามือถือหายเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้ หรือว่ามือถือพังเราก็จะใช้ไม่ได้ หลังจากนั้นก็คือการยืนยันตัวตนผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ เราก็กรอกเบอร์โทรล่าสุดของเราที่อัปเดตนะครับ อ่า พอกรอกลงไปอันนี้นะฮะจะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างเฟซแล้วก็เบอร์มือถือของเรานะครับ เราก็เอารหัส หก หลักนะที่ส่งเข้า เอส เอ็ม เอส ในมือถือของเราเนี่ยมากรอกเพื่อเชื่อมต่อนะครับ ว่าสามารถรับรหัส หก หลักได้ ในกรณีนี้นะครับ ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ F นะครับ เพื่อเปิดรับข้อความจากทาง Facebook ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถรับรหัส หก หลักผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ โอเค ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็เสร็จเรียบร้อยในเรื่องของการตั้งค่าเปิดการยืนยันตัวตน สอง ชั้นแล้วนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าเฟซนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่ามือถือผ่านเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ถ้าเราเข้าผ่านแอปเฟซนะครับ มันจะมีปัญหาก็คือมันจะไม่สามารถที่จะเข้านะครับผ่านแอปเฟซได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอารหัส หก หลักจากแอป Google Authenticator นะครับ มากรอกได้นะครับ เพื่อเข้าผ่านทางแอปเฟซนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ